สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Carpark นะครับ ตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงสิบสองนาทีเห็นไหมตือมาทำเหี้ยกันเนี่ยพี่
ไม่เห็นหรอก
ดูดิ
ร้อนก็ร้อนแล้วเอาจะมาจอดรถตากแดดอีก
เอ้ย เดี๋ยววันนี้จะมา challenge นะครับ จับรถกลางแดดกันว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใครทำได้รับไปเลยเงิน ห้าร้อย บาท
เล่นคนเดียวนะ
อี พี นี้นะครับเป็น อี พี สุดท้ายของเสือแล้วนะครับแล้วก็โปรเจกต์ดีกว่า
อ่า
โปรเจกต์สุดท้ายนะครับ
โปรเจกต์
เราทำเครื่องไปแล้ว เราทำช่วงล่างไปแล้วนะครับ โปรเจกต์สุดท้ายที่เราคุยกันตั้งแต่แรกก็คือการทำ body body part นะครับแต่ละ
บอดี้สแลม
ไปเดี๋ยวไปถ่ายกันตรงน้ำนี่มานี่มานี่ถ่ายกันแถวนี้เลย ก็คือตอนนี้เข้าถึงโปรเจกต์ของ body part เรียบร้อยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเราจะทำกันกี่
โอเค
อี พี ส่วนใน อี พี นี้เราจะใส่ของที่เราสามารถใส่กันเองได้ก่อน เหมือนเดิม
เออ
อะไรทำเองได้เราทำเองนะครับ จะได้ไม่ต้องไปเสียเงินใส่ติดตั้งที่อื่นนะพี่เนาะ เดี๋ยวเอาของมาให้ดูหน่อย เฮีย
เป็นไง เป็นไง
โอ้โห อุ้ยอุ้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ย กูว่าไม่ได้ถ่าย
กูว่าต้องมีคนตกน้ำสักคนหนึ่งไงไอ้เหี้ยวันเนี้ย
เออพี่แม่ลองนอนดิแม่ลองนอนดิผมจะเทียบไซส์ให้คนดูหน่อยเหมือนจับปลากับขวดเบียร์เอาเร็วนอนหน่อย
เสื้อใหม่นะ
นอนหน่อยพี่แมนที่เดี๋ยวมันตัดมันร้อนเร็ว
เสื้อใหม่เลยนะ
เออ นอนเออนั่นแหละครับโอเคครับประมาณนี้
เอาไอ้เหี้ยไม่ถ่าย เหี้ย
โอเคครับโอเคมาเดี๋ยวเรากลับเข้าไปข้างใน
เอาเรา
นะครับ กลับเข้าไปข้างในโรงรถของเราแล้วก็ใส่ของกัน
เอาเราไม่ได้ใส่ตรงนี้เหรอ
มา พี่ใส่ข้างในสิใส่ตรงนี้แล้วมันร้อน
เอาแล้วให้กูลากมาทำไมอ่ะไอ้เหี้ยโอ้โหร้อนก็ร้อนเมื่อกี้
เออนะไปไป จ้าเอ๋ ขอโทษพี่แม่เข้ามาตัวนี้ มาเลย ตอนนี้เราอยู่ที่โรงรถแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องอันใหญ่กันว่ามันคืออะไรแล้วก็อันนี้คือ นี่ที่ผมบอกพี่ว่าไงเนี่ยของอะนะเดี๋ยวอะไรเราทำได้เราก็ทำเอง
ใช่ประหยัดค่าซ่อม
มันจะไม่ต้องเสียค่าแรงอะไรทำเองได้เราทำเองนะครับจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินใส่ติดตั้งที่อื่นนะพี่เนาะกูกดมาหมื่นกว่าบาทกดมาหมื่นกว่าบาท
ไอ้เหี้ย
เอามาเปลี่ยนของ
ว่าค่าแรงยังถูกกว่าอีกนะ
แรงถูกกว่าส่วนคนที่ดูไม่ต้องหวาดเสียวนะครับเห็นมีแม่แรงมีขาสามขาถามว่าพวกผมมีประสบการณ์ไหมผมพูดเลยว่าพวกผมเนี่ยไม่มีนะครับไม่มีนะครับ
Some of these tools could result in costing you way more than any money you could ever have saved by
ดูอะไรอยู่วะบูม ดูอะไรอยู่
วิธี ขึ้น
going too cheap.
แม่แรง คุยกูหน่อยดิไอ้เหี้ย
ถ้าคลิปหน้าเปิดมาเป็น
ไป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 
และเดี๋ยวบอกให้คุย
มา อ่า เป็นไงชิ้นนี้นะครับคือชิ้นที่เรารอมาตลอดเอ่อสามเดือนนะครับไม่มาทีเลยเริ่มโปรเจกต์ไม่ได้นะครับขั้นตอนแรกเราจะใส่กันชนนี้ก่อนนะเพื่อดูทรงก่อนว่าออกไปทรงไหนได้บ้าง
ใช่
ไหนเลือดออกไหม ไอ้เหี้ยมุกอันเดียว
มึงมึงถอดเองไปเลยนะอันเนี้ย
ไอ้เหี้ยกูจะถอดเสร็จไหมเนี่ยวันนี้มีตั้งหลายตัว
แต่กู
หนึ่งเก้าเก้าเป็นกลจ ไม่กล้าขึ้นแม่แรงเดี๋ยวหล่นทับหน้าวันนี้ตัวท้าย เย้
ถ้ามีตังค์มีเวลานะครับไปให้เขาทำให้นะ
ต่อไปจะเป็นการติดตั้ง Air Duct Zero Sport นะครับแต่เราลองดูวิธีการติดนิดนึงมันจะอยู่ตรงสีเขียวเมื่อกี้เห็นปะ
Bolt on each side right here. One, two, three, four, five,
ฮะ
six, and seven. So let's go ahead and do that.
ไอ้เหี้ยต้องถอดนี้เลยเหรอ
All right, so I'm gonna go ahead and
เหตุผลที่เราต้องมารีบทำเองวันนี้ครับเพราะว่าพรุ่งนี้เราจะต้องเอารถเข้าไปทำสีละเราเลยจะเปลี่ยนเองดีกว่าเอ้ยไปดูนี่หน่อยดิพี่มาดูหน่อยดิเชี่ยเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันเขาบอกอันนี้แพงมากเลยเว้ย มันเป็นตัวค้ำไฮดรอลิกของโปรดักโปรว่าปกติค้ำทั่วไปอ่ะมันจะต้องแข็งแข็งนิ่งๆโปรว่ามันจะเป็นไฮดรอลิกคือเวลามันเกิดการเข้าโค้งหรือบิดตัวพี่มันจะให้ตัวได้นี่ oil เพิ่งเห็นนี่ oil cooler ว้าวโคตรใหญ่ เลยต่อเลยอะ ผ้ากัน โอ้ย โอ้โห แตกวะ ดูนะ โอ้หอยมาดิ เดี่ยงขึ้นไหมคอมเมนต์บอกกันหน่อยชอบแบบไหนมากกว่ากันอันนี้คือแบบของโรงงานเลยนะพี่คือสีดิบๆเลยตอนแรกจะสั่งเป็นแบบสีนี้เลยแต่เขาบอกว่าถ้าเกิดเอาสีเดียวกับอันนี้มันจะต้องเอาเลขตัวถังไปถ้าไม่เอาเลขตัวถังไปมันเขาไม่ให้เบิกเหนื่อยเดี๋ยวทำเสร็จแล้วไปเที่ยวกันนะพี่นะขับรถไปเที่ยวไกลๆไม่ไปแล้วไม่ไปเอาละเดี๋ยวขับรถไปเที่ยวกันอันนี้คือถังคืออุ้มตูดลุยกันเลยพี่ตอนนี้ห้าโมงสี่สิบละ
โอมสู้สู้
ไม่พอ กูทำอะไรเนี่ย ฉันทำอะไรลงไป ฉันเป็นคนเลวใช่ไหม
ได้ไหม
อยู่ดีๆก็จากกันไปเย้อะไปเดี๋ยวเก็บขอบต่อ
เป็นไงบ้าง ได้ไหม
ไอ้เหี้ยใส่แว่นเหมือนกูนะกลัวเหี้ยอะไร
เหมือนไอ้โมงไอ้เหี้ย
เล่นเหี้ยเนี่ยฮะคุยเอ้ย
นี่นี่นี่ครับ นี่ครับ
กี่โมงแล้วเนี่ย
จะสี่ทุ่มแล้ว
สา เริ่มกี่โมง
เริ่มแต่บ่ายโมง ชีวิตมาราธอน เอาชีวิตรอด
โอเค พอดีเลยทันเป๊ะ
อะไรวะ
ถ่ายจริงดึงตูดโอเคครับผ่านไปทั้งหมดหนึ่งวันกับอีกสิบชั่วโมงนะครับเดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่าโปรเจกต์ภายนอกเราทำอะไรบ้างอันนี้ถึงที่ทำเองได้นะก็คือมีกันชนหน้าเห็นปะพอเปลี่ยนเป็นตัวแบบเขาเรียกตัว minor change นะพี่แมน
ใช่
มันดูแบบไอ้นี่ขึ้นเยอะเลยนะเส้นสายอะไรพวกนี้มันจะดูเป็นรถแบบมันดูเป็นรถปี
อืม
สองพันยี่สิบ ขึ้นแต่ปกติมันเป็นรถ สองพันสิบห้า พอเปลี่ยนนี้ปุ๊บก็จะดูแบบโอ้ยดูล้ำสมัยขึ้นนะครับอันนี้เปลี่ยนส่วนลิ้นน่ะใส่ไม่ได้ลิ้นเป็นของตัวเก่านะครับแล้วมันคือกันชนมันเป็นกันชนของศูนย์
อืม ดูล้ำ
Subaru เลยอ่ะมันไม่ได้ทำอะไรมาให้เลยเป็นงานดิบๆไม่ได้เจาะรูอะไรมาให้เลยเราเลยไม่กล้ายิงเดี๋ยวรอให้ร้านไฟเบอร์ทำให้ดีกว่าเพราะเรามีแผนจะต้องเข้าร้านไฟเบอร์ด้วยพี่แมน
ไฟเบอร์คาเทล
คราวนี้เรามีแผนที่จะเข้าร้านไฟเบอร์ด้วยนะครับทำชุดแต่งรอบคันอีกทีนึงแต่ว่าทรงหลักๆจะยึดเป็น minor change ก่อนให้มันดูใหม่ขึ้นส่วนล้อล้อตอนนี้เอาเป็นท่านี้ไปก่อนโอเคดูแล้วก็เดี๋ยวสเกิร์ตข้างก็ทำใหม่นี่อีกจุดหนึ่งเมื่อวานให้เราทำกันไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นของรุ่นนี้แหละแต่ว่ามันเป็นตัว
อ่ะ
limited เอส สองศูนย์เจ็ด เอส สองศูนย์แปด เขาจะมีกันนะครับแต่ว่าตอนนี้ปัญหาคือมันยังใส่ไม่ได้เพราะว่าตัวขอบมันหนามากติด
แอโร่
สาม เอ็ม ไม่ได้นะครับก็เลยเดี๋ยวทาไว้ให้ดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปร้านไฟเบอร์แล้วให้ร้านไฟเบอร์ใส่ให้อีกทีนึงเดี๋ยวคราวนี้เราจะต้องเดินทางไปที่ร้านแล้วออกไป
เอาเหรอ
จะมายืนขวางทำไม
นึกว่ามันจะเดินเข้าไปไง
โอเค เดี๋ยวคืนนี้เราจะเดินทางไปร้านทำสีเลยเพราะว่าเบื้องต้นอ่ะเราสองคนนะอยากเห็นทรงก่อน
ก็ ใช่
เราอยากรู้ว่าพอได้สีที่เราเลือกแล้วอ่ะทรงประมาณไหนแล้วชุดแต่งอ่ะควรจะไปแนวไหนดี
อืม
ถูกปะเพราะว่าชุดแต่งอ่ะมันไปได้หลายแบบมากพี่เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเอาเป็น jdm หรือเอาเวอร์หน่อยหรือเอาลิ้นใหญ่หน่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ
อืม เผลอๆแล้วไปแวลิสด้วยซ้ำใครจะไปรู้
เออถ้ามีตังค์กูซื้อแวลิสไปแล้วไอ้เหี้ยแต่ไม่มีตังค์ไงวันนี้เราเดินทางไปแล้วเราไป รับแมวด้วย
อ๋อ
ใช่
กูใจหายเลยนะว่า ไปกลับถังเดียวไอ้เหี้ยไม่เอาอะไรไอ้เหี้ย
พาไป ก็ตั้งเดียวเดี๋ยวเราทำรถเสร็จเมื่อไหร่คันนี้ complete project ภายนอกเมื่อไหร่เราจะไปเที่ยวกันด้วยพี่แมนเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านทำสีนะครับ ไปดูกันว่าสีอะไร อาร์ อี ยี่สิบห้าร้อยครับ
ทำไมเติมห้าร้อยเองอะ
ผมเติมไปพันห้าพี่พี่มาพูดห้าร้อยได้ไงอายเขาไอ้เหี้ยเติมมันเขาก็เติมกันทีละสองร้อยสามร้อย
ทำไมเติมแค่ห้าร้อย หรอ เมื่อก่อนก็สามร้อยนะใช่ไหม
เคยเติมน้อยสุด ร้อยหนึ่งรถใหญ่เพราะว่าไม่มีตังค์แล้วแบบไม่มีตังค์ติดตัวเลยเว้ยแล้วก็บอกพี่เขาว่าพี่ผมเติมร้อยหนึ่งได้ป่ะพอดีว่าผมลืมกดตังค์มามีแค่ร้อยเดียวเงินสดโอนได้ครับโอ๊ยไม่ไม่มีเน็ต บอกเขาอย่างนี้
เหี้ย
บอกเขาอย่างนี้จริงๆก็ปกติต้องเติมได้หมดอะเฮียก็ตังค์ปะจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอา
ทำไมมันดึงตึงเลยวะวันเนี้ย
ดีใจอยากไปดูแมวแมวใส่กระจกใหม่ แมวใส่กระจกข้างใหม่สวยมากแต่ยังไม่เห็นรูปนะ
ใช่และใน
มีไฟเลี้ยวด้วยโคตรเท่
และในที่สุดเราก็ได้เข็ม
ใช่ใส่เข็มขัดด้วย
<laughs> อันนั้นแหละคืออันที่กูรอคอยไว้รู้ไหม
ถูกต้องแล้วอร่อยเป๊ะ
เขาคงแถมให้มึงหรอกไอ้เหี้ย
โอเคแค่นี้ก่อนนะจ่ายตังค์ ตอนนี้อยู่ที่ร้านสติกเกอร์ครับ
กำลังเลือกสีอยู่
กำลังเลือกอยู่ อืมแต่ชอบขาว
อืมข้างในเขากำลังชุลมุนกันอยู่ก็เลยมาเลือกข้างนอกกัน
อืมสีไหนสวยทุกคน
สี
สีนี้เลยปะล่ะ
เอาปะทั้งคัน
เออ อาจจะเอาสีฉูดฉาดหน่อย
โอเค
โอเค ประมาณนี้
กี่วันเจอกัน
สามสี่วัน
รถเสร็จ โอเครถเสร็จเจอกันครับ
ครับ
โอเค
กำลังเดินทางไปเอารถที่สมุทรปราการครับตอนนี้เวลาสามทุ่มสิบเก้านาทีนะครับ พี่ก็บอกให้ไปเอาห้าทุ่มต้องรีบไปเอาหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวผมจะไม่อยู่ยาวค่าแท็กซี่เท่าไหร่วะพี่
ห้าร้อยกว่าบาท
จากเนี่ย ห้าร้อยไม่รวมทางด่วนเดี๋ยวเราไปดูว่ารถแรปแล้วออกมาเป็นไงนะครับ ไป
ตีสอง
<laughs> เออนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันว่าเป็นยังไงพี่มันถูกใจปะ
ถูกใจดิ
ดีกว่าเดิมปะ
ดีกว่าเดิม
ผมก็รู้สึกว่าผมชอบนะแต่เดี๋ยวดูกันพรุ่งนี้ตอนเช้ารถเปลี่ยนทรงเปลี่ยนลุค
เหมือนคนละคันเลยอ่ะ
เปลี่ยนลุคเลยใช่ไหม
เออ
โอเคเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะจะขออนุญาตกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้วอะเหนื่อยมากเพลีย
จริงๆก็อยากจะถ่ายให้ดูเลยแหละแต่แบบ
เออมันมันมันเพลียเจอกันพรุ่งนี้ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่ถึงเช้าวันใหม่นะครับตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้าวันอาทิตย์ก่อนผมไม่อยู่กี่วันนะพี่แมน
อีกสี่สิบแปดชั่วโมง
สี่สิบแปดชั่วโมงจะไม่อยู่พี่แมนยิ้มอ่ะฮะยิ้มทำเพี้ยอะไรพี่
เหงาอ่ะกลัวเหงาอ่ะดิ
ไอ้เหี้ยยิ้มเลยอันดับไปดูรถกันดีกว่ามาพี่ยังหนึ่งสอง
ยิ้มด้วยความเศร้าใจ เอาดิ คันนี้เหรอ
เออเบียววะ
โอ้ยสวยจัด
ที่เป็นสติกเกอร์สี Orange Juice นะครับทุยไอ้เหี้ยเอาดีๆเดี๋ยวไปดูกันนะพี่ว่าออกมาหน้าตาลุคจะเปลี่ยนไหมนะครับหนึ่งสองสาม จุดไอ้คุยเอ้ย
เอา ผิดทาง
ออกรอบไรสัตว์กูยิ่งเขินๆอยู่กูทำท่าเนี่ยไอ้เหี้ยหนึ่งสองสามทาม วันนี้ใส่ชุดมาแบบธีมเดียวเลยนะพี่ สีขาวที่ผมเลือกมานะครับเป็นสีขาว metallic เป็นสติกเกอร์นะครับมันจะมีความแบบระยิบระยับนิดนึงดูดิจริงๆก็แอบเลือกผิดนิดนึงนะจริงๆใจไม่ได้อยากได้ขนาดนี้แต่ว่าตอนมองในชาร์ตอ่ะมันไม่ได้เยอะขนาดนี้เว้ยแต่ว่าถามว่า
อืม
happy ไหมก็ยังถือว่าอยู่ในธีมอยู่นะครับส่วนชุดแต่งรอบคันเนี่ยตอนนี้ก็คือใส่เป็นตัว minor change เป็นตัวสุดท้ายของเสือสังเกตหน้ามันจะดูใหม่ขึ้นดูดีขึ้นนะครับแล้วก็ด้านหลังผมจะใส่ air duct ทรง เอส สองศูนย์แปด นะครับเพื่อให้มันดูมี detail มีกิมมิคหน่อยไม่งั้นแม่งดูแบบมันเรียบเกินไปครับทรงตอนนี้ก็จะออกมาประมาณนี้ตัวลิ้นหน้าที่จะใส่ตอนแรกครับที่บอกว่าจะไปร้านไฟเบอร์ก็คิวพี่พลมีอีกสามคันยังไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่ก็เลยเอามาให้ดูท่านี้ก่อนซึ่ง
อืม
look look ตอนนี้หลักๆเลยมันก็เป็นแบบทรง STI เพราะว่าล้อตัวนี้เป็นล้อตัว Final Edition อยู่แล้วพี่มันเป็นล้อตรงตรงกันชนตรงปีของอันนี้อยู่แล้วมันก็เลยดูเป็น
อ๋อ
look look ใหม่ไปเลย happy นะจริงๆผมชอบนะแต่ว่าคราวนี้ก็ต้องเลือกแล้วว่าถ้าเอาถูกก็ใส่ลิ้นหน้า STI แล้วก็มีขีบชมพูหน่อยให้มันเข้าธีมก็คือจะเป็นทรง STI ไปเลยถ้าเอาซิ่งเราก็ต้องเปลี่ยนฝากระโปรงแล้วก็เปลี่ยนหางหลังแล้วก็ต้องมีลิ้นคาร์บอนหน่อยอันนั้นก็จะไปทรงแบบ
อ่า
jdm แต่ราคาก็จะอีกเป็นแสนนะครับแต่ว่าถ้าจบท่านี้ก็บวกลิ้นอีกหมื่นกว่าบาทก็จบเข้าร่มได้ปะ
อืม ร้อนนะไปยืนพูดทำไมตรงกลางแดด
เออเพราะว่ารถคันนี้ผมผมไม่ได้จะจัดเต็มอะไรกับมันมากนะครับเอาให้มันอยู่ในธีมใดธีมหนึ่งจะไม่ได้เหมือนตัว silvia ที่ต้องแบบมีโป่งที่แบบฉูดฉาดออกไปเลยพี่เพราะว่าเราก็กะว่า trade ด้วยแล้วเราก็กะว่าเก็บเงินไว้เล่นรถอื่นๆด้วยไม่อยากทุ่มหมดตัว
อืม
ตอนแรกก็เล็งวาริสตัวโป่งใหญ่ไว้นะครับแต่ว่าถ้าทำไปปุ๊บอ่ะมันผมกลัวว่าผมจะเสียโอกาสในการได้เล่นรถอื่นๆไปอีกหลายคันที่อยากเล่นนะครับ
เออ
ผมจะคงสภาพนี้ไว้ก่อน
อ๋อ
อ่าแล้วก็ทำการจบโปรเจกต์เสือนะครับถ้าถ้าทุกคนดูเนี่ยมีความเห็นยังไงหรืออยากแบบชอบแนวไหนเนี่ย comment หรือพิมพ์มาบอกผมได้แชร์ไอเดียกันแล้วก็ขายนะคันนี้หลอกหลอกยังยังยังจริงๆก็ขายแหละใครถามก็ขายหมดนะครับผมไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ยึดติดแล้วตั้งแต่ขาย silvia ไปผมไม่ได้ยึดติดกับรถอะไรเลยนะครับก็อยากเปลี่ยน trade ไปเรื่อยๆแต่ก็โอเค happy เดี๋ยวจบ อี พี นี้เราก็จะมีคลิปอื่นๆออกมาอีกนะครับแล้วก็อยากไปดูรถคนอื่นเหมือนกันทำเสร็จแล้วอยากขับไปเที่ยวไกลๆนะครับแต่รอสถานการณ์บ้านเมืองดีขึ้นก็อาจจะขับไปเที่ยวไกลๆแล้วก็เอาบรรยากาศสวยๆกับรถคันนี้เป็นความทรงจำก่อนที่จะจากลาแม่งโขอย่างรวยเลยสัตว์ทำเสร็จขายทำเสร็จขายพูดเล่นนะไอ้เหี้ยมันไม่ได้ขายง่ายๆขนาดนั้นนะรถอะ
อืม เออ
สวยไหมถามจริง
สวยกูว่าดูดีกว่าสีเทานะมันดูเป็นอิมเว้ยมันดูสปอร์ตกูว่ามันดูสปอร์ต
อ๋อ มันดูเป็นอิมมากขึ้น
ใช่
ปกติสีเทาไปไหนเขาเรียกว่าอะไร
วีออเทอร์โบ
วีออสเทอร์โบ ตอนนี้ดูเป็นอิมยัง
เนี่ยดูเป็นอิม
ใช่ไหม
มันเห็นเส้นสายรถที่มันชัดเจนมากขึ้นเว้ย
เออ
แล้วมันบวกกับหน้าที่มันเป็น minor change อ่ะ กูรู้สึกว่าหน้า minor change น่ะมันสปอร์ตกว่า
เต็นท์ไหนที่มี เอฟ แอล ห้า ถ้ายังขายไม่ได้จะ turn ก็ทักมาหาผมได้
รับรับ turn คันนี้ไหมครับ ถามกัน
จริงๆอยากเล่น Honda สักคัน โปรเจกต์นะอยากเล่น Honda ไม่ใหม่มากไม่เก่าเกินไปจริงๆชอบ อี เค จริงอยากลอง Honda สักครั้งหนึ่ง
เอ็ม เค ก็ดี
นะครับ เอ็ม เค อะไรวะ
เป็ดย่าง
แล้วเราตัดเข้าคลิปขายรถต่อเลยนะครับสวัสดีครับตอนนี้อยู่กับช่อง Carpark Auto Racing นะครับตอนนี้เราอยู่กับรถ Subaru Impreza นะฮะคันนี้นะผมบอกเลยเกียร์ดังชาร์ปละลายนะครับแล้วก็น้ำมันเครื่องไม่เคยถ่ายนะครับบอกเลยรถผู้หญิงใช้ถนอมแน่นอนนะฮะ
ออกรถศูนย์บาท
ออกรถศูนย์บาทนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่คอยติดตามเราคอยดูกันจะเยอะจะน้อยก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับบางทีก็แค่โมโห ก็คืออยากทำเก็บไว้ดูด้วยวันหนึ่งมีลูกมีหลานก็อยากให้ลูกหลานมาดูว่าพ่อมึงเคยมีตังค์นะและทุกวันนี้ที่เป็นอย่างนี้ที่คุณภาพลูกเป็นอย่างนี้ก็เพราะว่าพ่อเอาไปแต่งรถ
ใช่
<laughs> ส่วนโปรเจกต์หน้าก็อยากจะทำละอยากจะทำโปรเจกต์ใหม่ๆบ้างเล่นโปรเจกต์ใหม่ๆขอเก็บตังค์ก่อนอ่ะเดี๋ยวสรุปค่าใช้จ่ายนิดนึงนะครับก็กันชนหน้าอยู่ประมาณสักหมื่นปลายๆนะครับที่เจาะตูดประมาณ สองพัน กว่าบาทนะครับส่วนโป่งสไตล์ เอส สองศูนย์เก้า อันนั้นประมาณ สองหมื่น ยังไม่ได้ใส่นะครับกระจังหน้าก็ประมาณ เก้าพัน นะครับเบิกศูนย์หมดเลยครับ
ศูนย์ ข้างหน้าเบิกศูนย์หมดเลยนะ
เบิกศูนย์แต่ข้างหลังเป็นของเทียมอย่างเดียวแล้วก็
อ๋อ
อันนี้เท่าไหร่นะ สองพัน กว่าบาทป่ะจำไม่ผิดนะผมไม่แน่ใจซื้อจากญี่ปุ่นนะครับ
ข้างละเหรอ
สองพัน กว่าบาทแล้วก็สติกเกอร์ทั้งหมดนี้สติกเกอร์ประมาณ เก้าพัน
เป็นราคาโป
ไม่แพงเป็นราคาโปรครับจองนานจองนานเลือกไว้นานนะครับก็เป็นราคาโปรก็เปิดเสร็จลงก็เดี๋ยวให้มันขึ้นราคาไปให้หน่อยวันที่พาผมไม่ได้ไม่ได้ลงแรงอะไรกับมันมากมายนะครับเพราะว่าไม่มีตังค์ ชอบแบบนี้
ไม่แน่เดือนหน้าอาจจะเห็นหน้าปกหน้าปกอ่า
สายลมใหม่
<laughs> สายลงใหม่อีกแล้ว
ใครตั้งชื่อคลิปไว้เหี้ยสายลมใหม่เหี้ยทุกคนดู
ไอ้เหี้ยอีโว โคตรเบียวเลย
<laughs> ประมาณนี้ขอบคุณครับเจอกันคลิปหน้า
บ๊ายบายเอ้ยชนกล่องอะดิไอ้เหี้ยฮะจริง
เป็นไรปะเป็นรอยปะ
ไม่เป็นมันเบา
ตรงไหนวะเฮ้ย
ๆชนนะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยแล้วมันเป็นรอยปะเนี่ย
แล้วมึงมาดู เดี๋ยวมึงมาดูฟุตไอ้เหี้ยชนนิดเดียวเบา
อ๋อโอเคโอเค
เบาๆไอ้เหี้ยกู นี่เนี่ยดึกเกอร์บินเลย
ไอ้เหี้ย
ดีมากดีมากล้างล้างดีมากล้างสะอาดนะเนี่ย
พี่มาช่วยเหรอ
เปล่าอะยืนเป็นกำลังใจเฉย
เอาไปลง เอาไปลงคลิปเหรอ
ใช่
ไปลง Carpark
ใช่ลง Carpark ไอ้
เอาไปแกล้งไงก็ไปแกล้งไม่ใช่เหรอ เอาลง Carpark อะ ถ้าพี่บอกว่าป่าไว้ให้เมียดูก็จะไม่ฉีด ไอ้บอกลง Carpark ผมฉีดเลย